เย้ สวัสดีค่ะทุกคน เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเกม Zepeto นั่นเอง เย้ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาลองแต่งตัวภายใน 10 วิ 1 นาทีแล้วก็ 10 นาทีค่ะ เรามาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ให้ด้วยนะคะ ไปดูคลิปกันเลย เย้ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ 10 วิก่อนนะคะ ดูสิว่าใน 10 วิเนี่ยเราสามารถแต่งอะไรได้บ้างแหม10 วิใครมันจะไปแต่งได้วะแก ซึ่งงบที่มีในวันนี้ก็จะมีอยู่ที่ 60 เซมนะคะ แล้วมาดูกันว่า 60 เซมนี้ใน 10 วิแต่งอะไรได้บ้าง ซึ่งตอนนี้เราก็เอาเสื้อที่เราใส่ทุกอย่างออกไปแล้วนะคะ เหลือแค่ makeup นะคะ เพราะว่าถ้าเอา makeup ออกเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะ คาดว่าน่าจะแต่งไม่ทันก็เลยต้องเอา makeup ไว้นะคะขอแบบแค่นิดนึงนะแก มาค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มจับเวลาตรงนี้นะคะ เรามาดูกันว่าใน10วิเราแต่งอะไรได้บ้างแป๊บนึงนะขอเข้าหน้าโอเค อย่างแรกก็ต้องเลือกทรงผมแน่นอนเอา1 2จะเริ่มแล้วนะคะ10วิปั๊บ10วิมา costume ก็ไหนดี costume โอ๊ยไม่เอาไม่เอาวิ ไม่เอาอันนี้ก็ได้ค่ะโอ้10วิหมดแล้วค่ะ10วินี่ก็คือหน้าตาของการแต่งชุด10วิของเรานะคะเดี๋ยวทำการซื้อก่อนนะ ทั้งหมดโอ้13 เซมจุกๆค่ะประชิงได้แล้วนะคะ เดี๋ยวขอ save สไตล์ไว้ก่อนนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นที่ 1 นาทีนะคะเรามาดูกันว่า 1 นาทีเนี่ยเราสามารถแต่งอะไรได้บ้างนะคะ 1 นาทีมาเริ่มจับเวลาเลยตื้อโอ้โห 1 นาทีชิวๆนะคะ ไม่ต้องทำอะไรมากรอบนี้เราจะแต่งแบบว่าทรงผมไหนดูซิเอาทรงผมอะไรดีโอเค50วิแล้วเอาเป็นแต่งเป็นแบบเป็นธีมหน่อยไหมเจ้าหญิงเจ้าหญิงหน่อยไหมเอาเป็นเจ้าหญิงหน่อยอันนี้เหรออุ้ยทรงนี้น่ารักมากเลยอะแล้วก็ costume อุ้ยชุดเหมือนบาร์บี้มากแก เอาชุดนี้เหรออุ้ยชมพูจังอันนี้เหรออันนี้ก็น่ารักนะคะเอาเป็นอันไหนดีดูเวลาก่อนนะอุ้ย33วิแล้วแกรีบหน่อยก็ดีนะกอยอันนี้แล้วกันค่ะรองเท้ารองเท้ารองเท้ารอบที่แล้วไม่ได้ซื้อรองเท้าค่ะรอบ1วิไม่ใช่1วิรอบ10วิเราไม่ได้ซื้อรองเท้านะคะรอบนี้เราต้องซื้อรองเท้าหน่อยเอาไปไหนดีอุ้ยนี่ก็สวยนะเนี่ยแกอย่าเลือกมากสิกอยแกต้องเลือกอุ้ยอันนี้ไม่ค่อยเข้าเลยอะเอาไหนดีอะอันนี้เหรอเอาไหนดีอุ้ย10วิแล้วทำไมมันไวจังวะแกฉันคิดว่าการแต่งตัว1นาทีมันก็แบบน่าจะทันอุ้ยไม่ทันแน่เลยรองเท้าผ้าใบไม่ถุงเท้าเอาถุงน่องเอาอุ้ยอุ้ย โอเคก็เหมือนจะได้ตามนี้นะคะนี่ก็คือการแต่งตัว1นาทีของเราค่ะอุ๊ยก็น่ารักดีนะแกไหนกดซื้อซิป๊าด21เซมให้ตายสิโอเคซื้อเลยค่ะปะชิงโอ้โหจุกมาก รอบสุดท้ายจะเป็น10นาทีนะคะโอ้โหเวลาแบบเหลือๆเลยแต่แซมไม่เหลือให้เราเลยนะคะโอเคตอนนี้เราก็ได้ไปเติมเซมเพิ่มมาแล้วนะคะเป็น55เซมก็ยังขึ้นมานิดนึงโอเคเดี๋ยวเราเอาเสื้อที่ใส่ออกก่อนนะคะก่อนอื่นเราต้อง save สไตล์ก่อนเด้งโอเค เราก็เอาเสื้อที่ใส่ออกให้หมดอุ้ย10นาทีบันชิวเกินไปไหมลดเวลาเหลือ5เลยดีไหมไม่เอาค่ะ10นี่แหละมาเริ่มกันเลยตึงโอเคเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ10นาทีจะแต่งเป็นอะไรดีอันนี้กดหัวใจไว้ด้วยแฮะก็น่ารักดีนะคะเลือกทรงผมก่อนดีกว่าเอาเป็นทรงผมอะไรดีอ่ะ ต้องกำหนดแนวก่อนไหมว่าเราจะแต่งเป็นแนวอะไรดีนะอุ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยทำไมผมมันเข้มขึ้นน่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอานะคะเราจะเอาเป็น อันไหนดีล่ะทีนี้ ไอ้ทรงผมนี้น่ารักจังทุกคนแอบอยากเปลี่ยนสีผมอยู่นั่นเนี่ยสีผมที่เราใช้มันแบบว่าชมพูชมพูอยากลองเปลี่ยนเป็นสีเข้มๆบ้างนะคะเอาทรงนี้แล้วกันน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพวกเสื้อกันบ้างดีกว่าโอเคเป็นลำดับยอดนิยมที่สุดแล้วนะแล้วก็เอาเป็นเสื้อตัวไหนดีล่ะเลิศแต่ว่าไม่เอานะคะเราต้องให้มันดูแบบว่าเราต้องให้มันแบบว่าเก๋ๆนิดนึงนะคะเป็นแบบว่าอุ้ยชุดนี้สวยนะเอาชุดนี้แล้วกันค่ะแล้วก็รองเท้าเป็นส้นสูงสีชมพูเหรอ มันจะซ้ำจำเจไปหรือเปล่าเราเอาเป็นแบบว่าสีอื่นบ้างไหมนอกจากสีชมพู เอาสีชมพูด้วยแหละค่ะเอาอันนี้แล้วกันเนาะเปลี่ยนใจนะคะเอาเป็นรองเท้านี้แทนนะคะเพราะว่ามันดูน่ารักกว่านะมีพุ่มๆด้วยอ่ะพุ่มๆ <laughs> คืออะไรเอ่ยแล้วก็ เครื่องหัวเหรอเราจะใส่เป็นอะไรดีล่ะทุกคน อุ๊ยอันนี้ก็น่ารักนะ feel แบบว่ามาประกวดนางงามแล้วก็ได้มงอะไรเงี้ยโอเคเราก็แต่งได้ประมาณนี้นะคะแต่รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนทรงผมนิดนึงเอาเป็นทรงอะไรดีล่ะให้มันเข้ากับชุดนี้นะคะ เครื่องหัวอาจจะเปลี่ยนแต่ว่าเราขอเปลี่ยนทรงผมก่อนนะคะต้องเป็นทรงผมที่แบบว่าไม่บดบังชุดเหรออุ๊ยอันนี้แบบเข้ามากเลยอะแล้วแบบมันมีปุ้มๆสีขาวตรงนี้เหมือนชุดเราเลยนะคะอุ๊ยอันนี้สวยแฮะเอาเป็นอันนี้ก็น่ารักดีนะคะเดี๋ยวขอไปดูแบบเครื่องประดับอื่นๆก่อนนะเครื่องประดับไหนดูซิอุ๊ยว้าวมีเล็บเล็บน่าสนใจนะคะเอาเล็บไหนดีล่ะว้าวนี่ชมพูไปเลยนะคะทั้งตัวแบบว่าชุดเป็นคุณนายทั้งทีนะคะมันก็ต้องมีแบบว่ากระเป๋านิดนึงเนาะแล้วก็ต้องเป็นกระเป๋าแบบไม่มีสายด้วยนะไม่รู้ทำไมเหมือนกันแกมันจะดูแบบดูเก๋อะอุ๊ยแต่อันนี้ก็น่ารักดีนะเอ๊ะอันนี้ไม่ใช่กระเป๋านี่อันนี้มันเป็นเหมือนโทรศัพท์นะคะที่มีเคสเป็นกระเป๋าอุ๊ยอันนี้น่ารักอะมีกระต่ายห้อยด้วยอะแต่ว่ามันน่าจะดูไม่ค่อยเข้านะคะอันนี้มาดูแบบติดเล่นหรือเปล่าก็น่ารักดีนะเอากระเป๋าอันไหนดีอะอุ้ยเลือกยากจังโอเคตอนนี้ก็เลือกกระเป๋าได้แล้วนะคะก็คิดว่าอาจจะเป็นกระเป๋าอันนี้นะน่ารักมากเลยต่อไปนะคะน่าจะเป็นเครื่องประดับที่เรายังไม่ได้ใส่ก็คือจะมีตรงหูนั่นเองเอ๊ะเครื่องประดับบนหัวฉันหายไปไหนอะเอาเป็นว่าเราใส่ตรงหูก่อนดีกว่านะคะเอาไปอันไหนดีอะจริงอันนี้ก็สวยได้ดูแบบเก๋ๆอุ๊ยอันนี้น่ารักมากเอาไปอันนี้ละกันค่ะแล้วก็สร้อยคอด้วยดีไหม ไม่น่า work นะคะ เพราะว่าชุดเรามันมีแบบว่าเกี่ยวตรงคอไปแล้วว้ายมีสร้อยข้อมือด้วยแกสร้อยข้อมือเอาเป็นอันไหนอุ้ยอันนี้สวยมากสร้อยข้อมือเหรอ เอาเป็นอันนี้แล้วกันค่ะนี่น่ารักมากเอ๊ะแต่เหมือนเล็บเราจะหายนะเอ๊ะเล็บหายจริงด้วยค่ะเอาเล็บใหม่ก็ได้มาปั๊บอ้าวได้เล็บแต่ไม่มีโอ้ยไม่มีกระเป๋าเหรอฉันว่ามีเล็บแล้วดูเก๋กว่านะเอาจริงๆถึงจะไม่มีกระเป๋าแต่ว่ามีเล็บก็คืออุ้ยเหลือ1นาทีแล้วนะคะเราเพิ่งเห็นโอเคเดี๋ยวเราไปดูเครื่องหัวก่อนเมื่อกี้เครื่องหัวฉันว่าฉันใส่ไปแล้วนะแต่เจนนี่ก็น่ารักนะแต่ว่าไม่ค่อยเข้าทุกคนที่มันเป็นแบบผีเสื้อเมื่อกี้หายไปไหนแล้วอ่ะทำหายอ่ะลองมาดูอันนี้ก่อนนะโอเคตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะเกือบไม่ทันเวลาโอ้โหถึง10นาทีจะดูเยอะนะคะแต่ว่าก็คือเกือบแต่งไม่ทันนี่ก็เป็นชุด10นาทีที่เราแต่งได้ก็จะประมาณนี้เลยเป็นแบบว่าสาวไฮโซเก๋ๆนะคะรู้สึกอยากแต่งหน้าใหม่ให้น้องจังแต่ว่าไม่เป็นไรเรามาดูดีกว่านะคะว่าเราเสียไปทั้งหมดกี่บาทนะคะปั๊บโอ้โห31เซมนะคะปั๊บซื้อเลยชิดิง โอเคตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในแต่ละเวลาที่เราแต่งไปเนี่ยแต่ละแบบจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันแบบ10วินะคะ10วิก็คือเป็นแบบนี้เลยตึงตอน ก็ไม่แย่นะคะเพราะว่าเราไม่ได้เอา makeup ออกเราเอา makeup ออกสิแต่งไม่ทันแน่ๆก็จะเป็นแบบว่าเหมือนใส่ชุดนอนนะคะแล้วก็หิ้วตุ๊กตามาด้วยต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบ1นาทีนะคะ1นาทีก็จะเป็นแบบนี้เลย ชวิงโอ้ดูสวยเก๋ขึ้นมานิดนึงอันนี้เหมือนแบบว่าปาร์ตี้ในผับแต่ว่าถุงเท้าแกคือแบบไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เลยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรแบบนี้ก็น่ารักดีนะคะแล้วก็ไปดูแบบสุดท้ายก็คือปาดาม แบบ10นาทีนั่นเองสวยมากแกฉันชอบชุดนี้สุดๆแอบอยากเปลี่ยนสีผมนะคะเดี๋ยวลองเปลี่ยนให้หน่อยสิรู้สึกว่าสีชมพูทั้งตัวไม่ค่อยเก๋นี่เป็นสีทองไปเลยจ้ะน่ารักมากหวานมากแกสวยมากอุ้ยเป็นสีดำก็สวยแฮะวิแกฉันแอบอยากเปลี่ยนสีผมเหมือนกันนะเนี่ยว้ายสวยมากสวยมากสีเขียวแบบโอ้โหคิดว่าถ้าจะให้เก๋ที่สุดน่าจะเป็นวิสีนี้สวยมากเหมือนแบบสีครีมครีมอะคุณอุ้ยนี่น่ารักมากทุกคนสีนี้สวยมากอุ้ยสีนี้แบบน่ารักเวอร์แต่ว่า <laughs> กลับค่ะกลับบ้านเราอยู่สีชมพูนะคะแล้วกลับไปใช้สีชมพูเหมือนเดิมอ่ะโอเค
โอ้คลิปจบแล้วนะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย